วันนี้นะคะอยากจะมาขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นส่วนสำคัญทำให้คณะของเราเนี่ยมาจนถึงวันนี้ได้นะคะอย่างแรกเนี่ยก็อยากจะขอบคุณความร่วมมือร่วมใจกันนะคะในวันที่ มีกรรมการมาตรวจประเมิน EdPEx นะคะก็ถึงแม้จะเป็นวันหยุดเราก็มากันอย่างท่วมท้นนะคะ แต่ว่าอยากจะเรียนทุกท่านว่าแม้ท่านใดไม่ได้มาร่วมก็จริงแต่ว่าทุกท่านก็เป็นส่วนสำคัญเพราะว่าวันนั้นเรารายงานผลสิ่งที่เราปฏิบัติกันมาโดยตลอดไม่ใช่แค่วันนั้นวันเดียวนะคะดังนั้นขอให้ทุกท่านทราบว่าทุกคนมีส่วนสำคัญหมดเลยในการที่จะทำให้เรามาก้าวมาถึงจุดนี้ได้นะคะทีนี้ EdPEx คืออะไร EdPEx แล้ว HA คืออะไรทุกคนทราบแล้วว่า HA คืออะไร EdPEx กับ HA ก็เป็นเรื่องของเกณฑ์มาตรฐานนะคะHA บอกว่าเป็นเกณฑ์มาตรฐานในการที่รักษาผู้ป่วยให้มีได้มาตรฐานและปลอดภัยใช่ไหมคะส่วน EdPEx เนี่ยก็เกณฑ์มาตรฐานเหมือนกันสำหรับการพัฒนาคุณภาพให้องค์กรของเราเนี่ยสู่ความเป็นเลิศได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนนะคะทุกคนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นสายวิชาการสายสนับสนุนนะคะหรือสายบริการวิชาชีพของเราก็ตามแต่มีบทบาทสำคัญในการที่ทำให้เราเป็นองค์กรที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็จะก้าวไปสู่ความเป็นเลิศได้นะคะถ้าเราจะก้าวต่อไปข้างหน้าเนี่ยเพราะ EdPEx มันมีหลายระดับนะคะมันจะต้องไปไกลกว่านี้มากเลยเราก็ต้องมาดูว่าตอนนี้ เราจะต้องทำอย่างไรเนี่ยให้มันก้าวไปสู่ความเป็นเลิศได้จริงๆนะคะ คือต้องมีการทำงานแบบมีแผนงานนะคะการทำงานอย่างเป็นระบบนะคะที่ตรวจสอบได้มีการพัฒนาได้นะคะโดยที่พวกคุณจะต้องสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของเราวิสัยทัศน์ของเรานะคะโรงเรียนทันตแพทย์คุณภาพเพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์นะคะซึ่งทางทีมบริหารนะคะ ก็มาร่วมกันนะคะกำหนดแผนและนะคะ แผนพัฒนาคณะเนี่ยของเรานะคะจะเรียกเป็นแผนยุทธศาสตร์แผนกลยุทธ์ก็ได้ค่ะ4ปีนะคะตั้งแต่ปี63จนถึงปี66นะคะเราได้กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวทางผู้บริหารนะคะ ก็จะได้ดำเนินการแบบส่งต่อให้กับทุกหน่วยงานเพื่อทุกท่านจะได้ทราบว่างานที่เกี่ยวข้องกับแผนเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทุกหน่วยงานก็ต้องไปวางแผนการทำงานของตัวเองเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางและวิสัยทัศน์ของคณะนะคะ โดยในแผนเนี่ยเราจะกำหนดตัวชี้วัดไว้นะคะการทำงานอย่างมีแผนก็คือว่าเราวางแผนเรากำหนดตัวชี้วัดหลังจากนั้นเราก็เริ่มปฏิบัติ นะคะเราก็จะมาดูผลว่ามันได้ตามที่เรากำหนดไว้ไหมถ้ามันไม่ได้เราก็มาดูเอ๊ะทำไมมันไม่ได้เราก็ไปปรับปรุงได้นะคะเนี่ยค่ะคือเป็นการทำงานอย่างมีการวางแผน มีระบบและมีการพัฒนานะคะถ้าจะสอดคล้องกับคำที่เรารู้จักกันก็คือ Plan Do Check Act นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้ผลักดันให้คณะของเราเนี่ยเป็นองค์กรที่มีคุณภาพเป็นเลิศได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครสงสัยหรือคาดว่าไม่เข้าใจอะไรเนี่ยเราก็ต้องมาคุยกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยผู้บริหารที่ดูแลทุกท่านอยู่เนี่ยจะสามารถให้คำตอบได้นะคะเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับ OKR ที่เราเคยพูดกันตอนที่ก่อนที่ไป work from home อะค่ะนะคะซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะก็จะมาตอบโจทย์ทั้งหลายได้อย่างหมดเลยนะคะ ทีนี้นอกจากนี้เนี่ย ทุกคนก็อาจจะได้ยินคำศัพท์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในเวลาใกล้ๆนี้นะคะ คือคำว่า IDP นะคะ I ก็คือ individual individual ก็คือเฉพาะบุคคลของแต่ละคนนะคะ D คืออะไรคะ development ใช่ไหมคะก็คือการพัฒนาซึ่งจะสอดคล้องกับค่านิยมของเราคือ DPSU นะคะการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งถูกไหมคะสำหรับ P ก็คือ plan ก็คือการวางแผน ทีนี้เนี่ย เวลาเรามองเป็นแบบคณะเนี่ยคณะมีแผนและ4ปีถูกไหมคะ นั้นก็คือเราก็ต้องพัฒนาให้ได้ตามแผนให้ได้ และหน่วยงานย่อยๆของคณะเนี่ยก็ต้องมี IDP ของตัวเองคือ IDP ของหน่วยงานก็พัฒนาไปแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้เราจะก้าวไปสู่บุคคลแล้วค่ะแต่ละคนเลยคือทุกคนเนี่ยก็ต้องมีแผนพัฒนาตัวเองเพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาของหน่วยและหน่วยก็คือมีแผนเพื่อสอดคล้องกับพัฒนาของคณะดังนั้นเนี่ยเราถึงต้องมีตรงนี้นะคะเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไม่ได้พัฒนาตามใจตัวเองนะคะแต่ก็คือพัฒนาเพื่อให้สอดคล้องกับแผนของหน่วยและก็แผนของคณะต่อไปนะคะอันนี้ก็คือ IDP ค่ะ